สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็น คนวันนี้คนเยอะขึ้น เมื่อวานนี้คนน้อย ไปดู หลานสาวกับหลานชายถ่ายรูป ตอนนี้เรือจอดหลายหลายจ้ะ วิวยามเย็นงามแก ฝั่งนนก็มีเด็กน้อยเล่นกัน ตรงนี้จะเป็นเขตโรงเรียนเนาะ ไปกินข้าว Walking Street จะไปใช้สิทธิ์เราชนะ
เดินไปกินข้าว
อันนี้ชาวบ้านเขาก็ ขนของขึ้น ฝั่งจ้ะ ยามเย็นสวยเนาะ แสงสวยมากเลยตรงเนี้ย ประมาณ200ลำได้ไหม
น่าจะได้อยู่ ปวดท้องอืดๆไงก็ไม่รู้
มีร้านค้าทั่วไปเนาะ จากของนั้นอยู่ตรงไหน ที่ว่าคืนละ500อยู่ในเมืองอะ คุณอาชิตด้วยนะคะรถมาค่ะ Welcome Walking Street อันนี้ไม่ใช่ Walking นะ Walking อะ
ห้ามเข้าตั้งแต่เวลา
ไม่เห็นมีคนเดินเลย
กุ้งมังกรเหรอ
กุ้งมังกร
เคยกินแล้ว
อ่ะ โอ๊กอยากลอง มีหลายอย่าง
450
3ขีด450
450
450
200ก็ได้
200
ลองกินนะ
ลูกครึ่งจ้ะ
กุ้งและเสือครึ่งอะไร
เป็นลูกครึ่งจ้ะ
ครึ่งอะไรครึ่ง
ตูนครึ่งสตูลโคราช
อ๋อ อันนี้ก็จะสายโคราช
เนี่ย
จ้ะ
ก็ไหน
นามสกุลไล่กระโทก
ก็ไหน
ฮะ จ้าเต็มจ้าเราชนะเนาะ ร้านโคราชบ้านเองจ้ามากินกันได้เลยเด้อ อะไรคะ
ดูเมนูก่อนค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร
กินมือถือก่อนค่ะ อาหารเราชนะของเรา ว้าว
ใช่หนูข้างหน้าชีวิตหนึ่งเคยกิน
เป็นไงมั่งคะ
แล้วพี่ไปเลย
กินครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
หานะ
อ่ะ
มาเลย
เอาดิ เร็วๆ
ให้สวยเหมือนหน้าตานะ
แกะออกมาแล้วเหลือ1 ขีด หนักหัว
ทำไม
หอมผีจะหลอก ดอกอะไรหอมหอม
ไม่ใช่พุงปลา
ฟิชชิ่ง โคตรมืดเลยอะ ผีจะหลอกไหม อานิโม นั่นน่ะเสื้อผ้าเยอะด้วย
น่าอย่าไปเป่าเนี่ย
เขาต้องไปทะเลนะ อันนั้นแบบใบเล็กๆนะคะนะ
เออเอาไหม ซื้อดิ
ช้อปปี้อ่ะ60 บาท
อิ่ม
โอ้
เออกินหูอ่ะ
ทานมาแล้วค่ะ
หูนะ หลายเลยตังค์
เพราะว่าเมื่อตอนเช้าใช่ปะนะจะเอาสาย USB ของอันนี้แหละ
เซเว่นปิดแล้วโอ้
บอกเลย
ตอนนี้ไอ้คนที่ร้านโท
ปิดแล้วเนาะ
ร้านขายโทรศัพท์
ไม่ทำไมเรา
เขาบอกว่าเป็นที่สูตรหรือเปล่า
ไม่มี
หอมและของที่ระลึก
ของฝากซะมั้ง
ซื้อดิ ซื้อดิ ไป มีเราชนะด้วยอ๋อม
เนี่ย นี่คือเป๋าเลย
ก็1 ปีแล้ว เพราะว่าวัน
ไกลอยู่เลยน้องที่ไหน
เดือน
เดินอ้อมเลย
หาดพัทยา
ป๊าด
เนี่ย
ใช่โป๊ะ
เดินกลับทางนี้สวยกว่า
แล้วเรือนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อไฟไหม้เหรอแล้วคนไปไหน
คนลงเล คนเดินลงเล
เนี่ยสวยไหม
เสื้อนะ
จากนะ25สวยไหมเอาไหม
25
อาจจะเอาวัยรุ่นอันเนี้ยสวยไหม เนี่ย
เนี่ย
ตอนนี้ก็เดินถึงห้องแล้วจ้ะ หอบเลย เงียบเงียบกันเนี่ย คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยได้จ้ะ เจอกันอีพีหน้า พรุ่งนี้อยู่อีกคืนหนึ่งจ้ะบายบายทุกคนจ้ะบายบาย
มันกัดหนู